ไปแล่เรื่องของการวิ่งกันบ้างครับช่วงนี้กิจกรรมวิ่งก็กลับมาอีกแล้วนะครับนักวิ่งจากทั่วประเทศกว่าหกร้อยคนเข้าร่วมวิ่งสมุยนีออนรันสองพันยี่สิบสองกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะสมุยครับ เมื่อค่ำวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาถนนเลียบชายหาดตำบลบ่อพุดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสมุยนะครับกลับมาคึกคักอีกครั้งโดยกิจกรรมวิ่งสมุยนีออนรันสองพันยี่สิบสองครับเป็นการจัดกิจกรรมครั้งแรกที่นักวิ่งต้องวิ่งฝ่าความมืดไป
อืมค่ะ
แต่นักวิ่งทุกคนจะมีเทปสะท้อนแสงที่ข้อมือนะครับและก็จัดให้มีการเพ้นสีสะท้อนตามร่างกายของนักวิ่งเพื่อให้ระหว่างวิ่งเนี่ยเห็นชัดที่สำคัญเนี่ยยังเป็นการสร้างสีสันของกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ค่ะ โดยมีนางสาวสุพิญญาซี่ทองกุลค่ะ รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยนายณัฐกิจตั้งภูลสิ้นธนาค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน นางสาวนิธารัตน์วานิจเจริญค่ะ รองผู้อำนวยการทททสำนักงานสมุย นายสุภฤกษ์ทองสุขประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานี และสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวสมุย ก็ได้ร่วมกันเปิดกิจกรรมสมุยนีออนรัน สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวเกาะสมุยแล้วก็นักท่องเที่ยวคนไทยนี่แหละค่ะ
อืม
ไม่ไม่มาออกกำลังกายกันมากขึ้นนะพี่เบาเกลียง โดยเขาบอกว่ามีนักวิ่งที่เข้าร่วมกิจกรรมถึงหกร้อยคนค่ะทั้งคนไทยคนต่างชาติ
ครับ
โดยคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็ไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วนะ หลังจากที่มีการประกาศไม่ต้องใส่หน้ากากในที่สาธารณะค่ะ
ครับเส้นทางวิ่งเริ่มจากหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลสมุยนะครับวิ่งถนนเลียบชายหาดเว้งอ่าซึ่งบริเวณที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบนะครับวิ่งเลียบอ่าพรุเจ้าเว้งอ่างน้ำจืดใกล้ทะเลมากที่สุดที่มีความสวยงามสวยงามของเกาะสมุยกิจกรรมนี้นะครับเมื่อเราเห็นในภาพมาได้แต่เดียวมียูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับบินเข้าร่วมทั้งครอบครัวเลยนั่นก็คือคุณหมอสุนินนะครับสุนินพลหรือหมอสุนินซุปเปอร์ด็อกนะครับโยโยโย่นี่แหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มีผู้ติดตามใน TikTok และ YouTube จำนวนมากพร้อมด้วยภรรยานางสาวเกตทีพลนะครับลูกสาวคนสวยที่มาร่วมติดตามและก็มาเร่งใน TikTok ในขณะนี้ก็ทำให้บรรยากาศที่สมุยนะครับนีออนรันสองพันยี่สิบสองมีซีซั่นนะครับนะ
ค่ะ
นี่แต่ละคนนี่ก็มากันไล่รูปแบบนะครับแฟนตรงแฟนซี
ใช่ค่ะ
คือถนนที่ทะเว่งแถวนี้เนี่ยจริงๆก็เงียบไปนานแล้วครับน้องยิ่งอ้อมตั้งแต่เจอโควิดนะนี่เราเห็นถนนเส้นนี้สายไฟก็ลงดินแล้วเห็นไหม
นั่นแหละ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปแลหมอสุนินสักนิดครับหมอสุนินมายังหมอสุนินซุปเปอร์ด็อกเนี่ยแกก็กล่าวภายหลังการวิ่งเข้าเส้นชัยว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นใจตอนเช้าเนี่ยฝนตกช่วงเย็นก็จึงเย็นสบายต้นข้าวเส้นชัยเกือบคนสุดท้ายเพราะระหว่างทางมันมีคนมาขอถ่ายรูปมากเลย
อืมค่ะ
ไล่พันรูปเลยเรื่องว่าแกใต้กันนะพร้อมชื่นชมการจัดกิจกรรมนะครับเป็นมืออาชีพมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณหมอสุนินโยโย่กันเลยครับ
อืม ค่ะ
วันนี้ไม่ได้คิดว่าเกาะสมุยสามารถจัดแล้วก็อากาศวันนี้เป็นใจตอนเช้าฝนตกแต่ตอนเย็นแบบเย็นสบายแล้วก็ ผมมาเกือบที่สุดท้ายนะครับเพราะว่าระหว่างทางถูกถ่ายรูปไปประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ใบโดนโดนจับจุดทุกจุดแล้วก็เสียงเชียร์นี้แบบซ้ายขวาคุณหมอสุเนนคุณหมอสุเนน Super Dog ผมมีความสุขมากผมได้เรียนรู้เลยว่า เรียนรู้หลายๆอย่างจากกิจกรรมวันนี้ที่ทางเกาะสมุยได้จัดแล้วก็เขามืออาชีพมาก
คุณหมอทุกวางย่านะคะข่าวจีทุดใจไปเลยนะ <laughs> ทางด้านของนายณัฐกิจตังภูลสิ้นธนาค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนก็บอกว่างานที่จัดขึ้นในครั้งนี้ค่ะเพื่อที่จะปลุกกระแสการท่องเที่ยวของเกาะสมุยให้กลับมาอีกครั้งโดยนำกระแสการท่องเที่ยวกับกีฬามารวมกันแล้วก็เป็นครั้งแรกกันค่ะที่ทำให้ชายหาดเฉวงนี่กลับมาคึกคักกันอีกครั้งนึงค่ะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศในงานวิ่งวันนั้นนะคะเซ็นทรัลก็ถือว่าประสบความสำเร็จมีนักวิ่งเข้ามาวิ่งกันเป็นจำนวนมากค่ะทุกคนก็อยากให้เกาะสมุยเนี่ยกลับมาคึกคักกันอีกครั้งแล้วก็ที่สำคัญต้องการให้นักท่องเที่ยวกลับมาเที่ยวเกาะสมุยกันกันนะคะฟังเสียงของคุณณัฐกิจตังภูลสิ้นธนาค่ะ
วันนี้เนี่ยเราจัดงาน Neon Run เนี่ยที่เกาะสมุยนะฮะโดยเซ็นทรัลสมุยเนี่ย เพื่อจะปลุกกระแสให้การท่องเที่ยวสมุยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราเอากระแสของคำว่า tourist กับสปอร์ตเนี่ยนะฮะเข้ามานะฮะแล้วก็แล้วก็จัดการวิ่งเกิดขึ้น เป็นครั้งแรกที่ ทำให้เฉวงเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเห็นจากบรรยากาศรอบๆนะฮะคนที่มามาวิ่งนะฮะ ก็ถือว่าถือว่า เป็นเป็นสิ่งที่เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับทุกคนก็อยากจะทำให้ สมุยเนี่ยกลับมาคึกคักแล้วก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่นุกน่าเห็นจากผาแบบเบาเกลี้ยงวิ่งกันถือว่าก็ไม่มืดมาก
ครับ อ่านะครับ
มีแสงนีออนวิบวับวิบวับกัน
นั่นแหละก็วิ่งบนนุ่นนะถ้าวิ่งในป่าพร้าวนี่อันตรายกันแหละ
อืม คลาดกันเด้ <laughs>
กลางคืน <laughs>